เริ่มต้นการใช้งานแอปพลิเคชัน Stela นะคะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Android หรือถ้าใช้ iOS ก็เข้าไปที่ App Store ได้เลย พิมพ์ว่า Stela Nu Skin แล้วเราก็เลือกกดติดตั้งได้เลยนะคะ วิธีการใช้งานแอป Stela กดเข้าไปแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ให้เรากดที่ Sign in เข้าไปแล้วก็กดดำเนินการต่อ แล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นบรรทัดแรกสุดให้ใส่อีเมลของเราที่ลงทะเบียนเอาไว้ ตามด้วย password จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย หน้านี้ให้เลือกที่ต่อไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะปรากฏหน้านี้แสดงว่าเรา Log in สำเร็จเรียบร้อยแล้ว คือหน้าหลักของแอปพลิเคชัน Stela ค่ะ เริ่มต้นใช้งานในเมนูต่างๆ ดูในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ